สวัสดีท่านผู้ฟัง คืนนี้มีเรื่องจะเล่าให้ฟัง เรื่องเล่าที่ชวนขนลุก เรื่องราวของต้นไม้ต้นหนึ่ง ที่ซ่อนความลับบางอย่างไว้ เรื่องนี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอันเงียบสงบ แต่ความสงบก็ไม่ได้หมายความว่าปลอดภัยเสมอไปคุณเชื่อหรือไม่ว่าต้นไม้จะเก็บความเจ็บปวดของใครบางคนเอาไว้ และบางครั้งอาจจะส่งเสียงร้องออกมาในยามค่ำคืน ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน ลุงสมชายผู้ใช้ชีวิตเรียบง่ายกับครอบครัวเล็กๆ ลุงเป็นคนขยัน ในทุกๆเช้าเขาจะลุกขึ้นมาทำงานสวนดูแลไร่ ดูแลบ้าน แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่ลุงรู้สึกไม่พอใจมานาน คือต้นไม้ใหญ่หน้าบ้าน มันเป็นต้นยางนาใหญ่สูงลิบ ลำต้นใหญ่มาก รากมันแผ่กินพื้นที่ไปทั่ว ทำให้ลานบ้านดูคับแคบไปหมด และลุงก็คิดว่า ถ้าตัดต้นไม้นี้ออกพื้นที่หน้าบ้านจะกว้างขึ้น ลูกหลานจะวิ่งเล่นได้สะดวก และอาจจะสร้างโรงเรือนได้ด้วย วันหนึ่ง ลุงสมชายก็ตัดสินใจ เอาวะ ตัดเลยดีกว่า เขาจ้างคนมาตัดต้นไม้ใหญ่ต้นนี้ เสียงเลื่อยยนต์ดังสนั่น ในขณะที่เลื่อยกำลังทำงานอยู่นั้นคนงานคนหนึ่งก็เหมือนจะได้ยินเสียงบางอย่างแทรกเข้ามาในเสียงเลื่อย เสียงร้องเหมือนเสียงผู้หญิงสะอื้นอยู่ในลำคอ คนงานชะงัก หันไปมองรอบตัวแต่ก็ไม่พบใคร เขาส่ายหัวคิดว่าน่าจะคิดไปเอง แต่พอตัดต้นไม้ล้มลง ก็เกิดเรื่องประหลาดขึ้นทันทีคนงานคนนั้นล้มลงไปกองกับพื้น มือสั่น น้ำลายฟูมปาก พูดพึมพำเหมือนละเมอ อย่าตัด อย่าตัดของของฉัน อย่าตัด คืนนั้นเองลุงสมชายกลับมานอนที่บ้าน เวลาประมาณตีสองเขาสะดุ้งตื่นเพราะได้ยินเสียงแปลกๆ เสียงเลื่อยไม้ดังอยู่ในหัว แต่พอมองไปรอบๆตัว บ้านก็เงียบสนิท ไม่มีใคร ไม่มีเลื่อย และที่น่าขนลุกยิ่งกว่านั้น เขาได้ยินเสียงผู้หญิงสะอื้นเหมือนนั่งร้องไห้อยู่ปลายเตียง เสียงนั้นเย็นยะเยือก และปนความเจ็บปวด หลังจากคืนนั้น เสียงนั้นก็ตามลุงสมชายไปทุกคืน ทั้งเสียงเลื่อย ทั้งเสียงร้องไห้ และบางคืนเขาจะได้กลิ่นธูป กลิ่นไม้สดๆเหมือนเพิ่งตัดใหม่ๆ ลอยเข้ามาในห้องนอน จนลุงสมชายเริ่มนอนไม่หลับ ร่างกายก็เริ่มทรุดโทรมลง และสุดท้ายลุงก็ไปหาหมอผีร่างทรง หมอผีคนนั้นพอเห็นหน้าลุงก็ถอนหายใจ แล้วพูดว่า ลุงไปตัดต้นไม้ใหญ่หน้าบ้านมาใช่ไหม ลุงถึงกับหน้าซีดแล้วก็พยักหน้าช้าๆ หมอผีคนนั้นบอกว่า ต้นไม้นั้นมีเจ้าของ วิญญาณหญิงสาวที่ผูกคอตาย ซ่อนอยู่ในนั้น เธอตายเพราะความรักที่ผิดหวัง และวิญญาณเธอผูกพันอยู่กับต้นไม้ พอลุงไปตัดเหมือนไปปลดพันธนาการของเธอ แต่เธอยังไม่ไปไหน เธอจะตามลุงไปจนกว่าจะชดใช้กรรมจนหมด หลังจากนั้นลุงสมชายต้องทำพิธีขอขมา และในที่สุด เสียงเลื่อย เสียงร้องไห้ก็ค่อยๆจางหายไป แต่ทุกครั้งเวลาลุงเดินผ่านบริเวณที่เคยมีต้นไม้ต้นนั้น ลุงบอกว่ายังคงรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังมองอยู่ ต้นไม้ใหญ่อาจเป็นเพียงต้นไม้ธรรมดา แต่สำหรับบางคนมันอาจเป็นที่พักใจ เป็นร่มเงา หรือแม้แต่ที่พึ่งพิงสุดท้ายของชีวิต เวลาเราจะทำอะไร ต้องคิดให้รอบคอบ อย่าคิดเพียงแค่ว่า เพราะฉันอยากได้ ฉันต้องได้ แต่ต้องถามว่า ถ้าฉันทำ ผลนั้นจะกระทบใครบ้าง สิ่งเล็กๆที่เรามองข้าม บางครั้งอาจเป็นความหมายใหญ่สำหรับใครอีกคนหนึ่งก็ได้ ขอให้ทุกท่านใช้ชีวิตอย่างมีสติ คิดก่อนทำ และขอให้คืนนี้เป็นคืนที่สงบสุขของท่าน ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง สวัสดีค่ะ